คืบหน้ากรณียิงถล่มปอร์เช่เหลืองภายในซอยย่านบางแคนะครับตำรวจสน.หลักสองบอกว่ายังไม่สามารถสรุปสาเหตุการยิงถล่มกันว่ามาจากปมขัดแย้งเรื่องหน้ากากอนามัยอย่างเดียวได้หรือไม่นะครับขณะที่ทางคนขับรถปอร์เช่สีเหลืองปรากฏตัวแล้วนะฮะอ้างว่าอยู่เซฟเฮาส์นะครับความคืบหน้ากรณีที่คนขับรถปอร์เช่สีเหลืองก็คือนายอาทิตย์ขวัญบุญพร้อมกับพวกรวมเจ็ดคนเดินทางไปหานายธนกฤตหรือเสี่ยตี๋ที่บ้านพักในซอยพุทธมณฑลสายสองเขตบางแคเพื่อเคลียร์ปัญหาก่อนที่จะถูกกระหน่ำยิงนะยิงใส่รถปอร์เช่คันเหลืองมีผู้บาดเจ็บหนึ่งคนก็คือนายอภิรักษ์อภิรักษ์เนี่ยนั่งมาด้วยกับนายอาทิตย์เนี่ยนะครับเบื้องต้นคาดว่ามีปมความขัดแย้งมาจากเรื่องธุรกิจหน้ากากอนามัยล่าสุดรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลเก้าเปิดเผยครับว่าสำนวนคดีแบ่งออกเป็นสองส่วนก็คือคดีเสี่ยตี๋ที่แจ้งความว่าถูกประทุษร้ายด้วยการยิงปืนเข้ามาภายในบ้านนะครับอีกคดีก็คือกรณีนายอภิรักษ์ที่นั่งมาในรถปอร์เช่สีเหลืองพร้อมกับอาทิตย์ซึ่งเป็นคนขับก่อนที่อภิรักษ์เนี่ยจะถูกยิงบาดเจ็บตำรวจได้สอบปากคำและขยายผล ว่าอภิรักษ์เนี่ยถูกใครยิงนะฮะส่วนอาทิตย์ที่ถูกสังคมกำลังจับตาว่าทำไมไม่มาให้ปากคำทั้งที่อ้างว่าไม่ได้เป็นฝ่ายผิดนั้นมองว่านายอาทิตย์เนี่ยอาจจะตกใจ แต่ถ้า พร้อมเมื่อไหร่ก็จะสามารถมาให้ปากคำได้ตลอดเวลานะครับอย่างไรก็ตามชุดสืบสวนของสน.หลักสองเองก็ยังไม่ได้สรุปสาเหตุว่าเกิดจากปมขัดแย้งเรื่องหน้ากากอนามัยอย่างเดียวหรือไม่และล่าสุดนะครับทางผู้กำกับการสน.หลักสองให้ข้อมูลครับว่าอาทิตย์ประสานมาแล้วว่าจะเข้าให้ปากคำพร้อมกับทนายความพร้อมแจ้งความดำเนินคดีกับเสี่ยตี๋นายธนกฤตกรณีถูกยิงปืนใส่นะครับ และล่าสุดครับคุณผู้ชมนายอาทิตย์ โพสต์ เฟซบุ๊ก ชี้แจงว่า
พี่นักข่าวแล้วก็
หลังคืนวันเกิดเหตุเพียงหนึ่งวันได้ถูกประกบยิงและข่มขู่คุกคามทำให้ต้องซ่อนตัวในเซฟเฮาส์และไม่สามารถมาชี้แจงกับสื่อรวมถึงไม่สามารถให้ปากคำกับตำรวจได้นะครับ
วันนี้ขอโทษจริงๆครับที่ยังไม่ได้ไป นะฮะ แล้วก็ไม่ได้เจอ พี่ๆนักข่าวข่าวนะฮะ เนื่องจากว่า
ส่วนในวันเกิดเหตุเขาแจ้งว่าไม่ได้มีปืนหรือว่ายิงถล่มอีกฝ่ายพร้อมกับอ้างว่าก่อนหน้านี้เสี่ยตี๋เคยขับรถบิ๊กฟุตมาเบิ้ลเครื่องใส่หน้าบ้านเมื่อเดือนที่ผ่านมาอีกด้วยครับ
เรื่องยิงบ้านเศรษฐีก็ไม่ได้ยิงจริงๆนะครับ ดูว่ากระสุนเนี่ยปักเต็มรถผมเลยครับแต่หน้าบ้านเศรษฐีก็ไม่ได้มีเลยฮะยังยืนยันอีกครั้งนะครับผมไม่ได้ยิงเลยครับ ไม่ได้ยิงและไม่มีปืนครับ ตามนี้ครับแล้วก็ส่วนเรื่องอื่นๆต้นตอสาเหตุที่เสียมาที่บ้านผมฮะก่อนหน้านี้ บ้านผมก่อนหน้านี้เนี่ยสักประมาณวันที่ สองหรือสามกรกฎาคมครับเสียขับรถบิ๊กฟู้ดเข้ามาครับกับผู้ชายหนึ่งคนฮะมาเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลหน้าบ้านครับ ถ้าพวกผมมีปืนหรืออาวุธปืนจริงเนี่ยนะครับ ก็คงยิงเสียตั้งแต่วันนั้นแล้วครับ เหตุเกิดมันเกิดจากที่ ผมขายสินค้าครับประเภทถุงมือฮะถุงมือไนไตรนะครับแล้วก็มีคนแจ้งความจับที่สน.ลุมพินีฮะ อ้างว่าสินค้าที่ผมซื้อมาหรือขายไปเนี่ยครับ เป็นของปลอมครับ แล้วก็ผมได้เคลียร์กับทางตำรวจฮะว่าสินค้าเป็นของจริงนะครับไม่ใช่ของปลอม ก็ เลยมีปากเสียงกับ ลูกค้านิดหน่อยครับแต่ว่าผมไม่ทราบจริงๆครับว่าเสี่ยตี๋มายุ่งอะไรในเรื่องนี้ครับเพราะว่า ลูกค้าไม่ใช่เสี่ยตี๋ครับ
แล้วช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่คือแม่ของอาทิตย์ผู้ชายเมื่อสักครู่ที่ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมได้ฟังการให้สัมภาษณ์ของเขาเนี่ยนะฮะแม่ของอาทิตย์เข้าไปแจ้งความที่สน.บึงกุ่มหลังจากพบว่ามีรถตู้ลึกลับมาซุ่มดูที่หน้าบ้านหลังเกิดเหตุที่ลูกชายเนี่ยถูกยิงถล่มรถปอร์เช่นะครับทางแม่บอกว่ารู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วก็กลัวฮะก่อนแจ้งความตำรวจให้เข้ามาช่วยคุ้มครองความปลอดภัยครับ